อยู่ที่บ้านแนวหน้าไม่ใช่บ้านสยามธรรมัญโยนะครับ
<laughs> ยังตามมันหลอนอีกเหรอวะเนี่ย
หลอนมากบ้านหลังเนี้ยนะครับ
สยามทำอะไรนะทำมันโย
สยามตะมันโยครับ
ทำมันโยนี่มาจาก ตัวสถาปนิกชาวอิตาลี
สถาปนิกชาวอิตาเลียนนะครับ
ในสมัย
รัชกาลที่
รัชกาลที่ 5 นะฮะ
5 นะครับเข้ามาปี 2444 นะครับรับราชการกรมโยธาธิการนะครับก็ออกแบบพระที่นั่งอนันตสมาคมตำหนักใหญ่วังบางขุนพรหมนะครับ
ครับ ครับ หัวลำโพง
บ้านบรรทมศิลป์บ้านนรสิงห์ซึ่งปัจจุบันคือบ้านพิษณุโลกกับทำเนียบรัฐบาล
นะ ครับ
นะครับตำหนักเมขลารูจีในวังพญาไท
ครับ
ห้องสมุดเนลสันเฮสนะครับบ้านที่กับปัจจุบันคือมิวเซียมสยามเมื่อก่อนคือกระทรวงพาณิชย์ นะฮะอยู่ตรงนู้นนะ
อ๋อฮะฮะ มิวเซียมสยามที่ติดริมเจ้าพระยา
ตรงวัดโพ นะครับ
แล้วไม่เคยไปพุทธมณฑลสายสองใช่ไหม
สถานีตำรวจนครบาลไปทำไมป่าดงพงไพรแถวนั้นเรียกบางละมาด
บางละมาดอ๋อเหรอ
เลยบางละมาดไปหน่อยละมาดคือแรด ดงที่มีแรดน่ะเรียกบางละมาดป่าขนาดไหนละพี่
โอ้ เหรอ โอ้โหเหรอ ฝั่งธนเราเนี่ยนะ
<coughs> ฝั่งธนเนี่ยเป็นที่แจก
วันนี้เราใกล้ ครับ
เรียกว่าที่ศักดินา
ครับ
<coughs> เวลาพี่ยอดได้เลื่อนตำแหน่งเป็นท่านขุนเป็นคุณหลวงเป็นคุณพระเนี่ยมันก็จะมีศักดินาคือนาตามศักดิ์ของพี่
อ่า เจ้าพระยานาหมื่น
ก็ไปเอานาตรงนู้นนะเป็นของเองนะ
ว่าทำไหวก็ไปทำเอาสิ
ก็มีโฉนดไง
ครับ
นะแล้วตอนหลังปรับเป็นเรื่องเงินเดือนข้าราชการก็ยกเลิกระบบศักดินาไปนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ หลังจากที่เขียนเรื่องนี้มาเนี่ยอยากจะถามว่าเป็นยังไงบ้างโลกโซเชียลของคุณเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อพวกเสื้อแดงระดมพลกันมากด
อ่า
report เพจผมฮะ
อ๋อเหรอ เหรอ
นัดหมายกันเป็นกิจจลักษณะ
แตะไม่ได้เลยใช่ไหมคุณไปแตะมาระดับผู้ใหญ่ของพรรคเขาของกลุ่มเขาหรือเปล่า
ก็เคยประกาศเป็นไพร่ไม่ใช่เหรอจะมาอยู่ในพระที่นั่งอนันต์ทำไมอ่ะ <laughs> เราก็เลยค่อยๆอธิบายไป เราต้องให้การศึกษาคนน่ะ
อืม อ่าอ่า
เช่นเขาเอารูปไปให้แฟนคลับเขาดูว่าอุ้ยก่อนจะเป็นสยามธรรมัญโยก็เป็นรั้วเก่าๆป่าทุบเลย
ต้อง renovate กันตั้งมากมายใช่ไหม
แต่ทันทีที่มึงจะมากด report เพจปูจิตรกรบุษบาเนี่ยมึงจะเจอประกาศขายบ้านเมื่อปีที่แล้วนี่เองบ้านใหม่เอี่ยมอ่องเลย
อ่า
และอีประตูรั้วนั่นน่ะมันปีไหนล่ะ ก็คุณนายของเธอเนี่ยเพิ่งซื้อบ้านมากันยาปีที่แล้ว
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะไม่ได้ renovate เองใช่ไหม
แล้วก็บอกกับเซลล์ที่มาติดต่อว่าช่วยหาบ้านให้ฉันเป็นบ้านที่เข้าอยู่ได้เลย
อ่า อ่าครับ
จะให้ฉันเชื่อใคร นี่เข้าไปดูเลยนะ เนี่ย ประกาศขายมิถุนาปีที่แล้วเนี่ย2024นะพี่ใหม่เอี่ยมอ่องขนาดนี้ renovate ตอนไหนล่ะ
เดี๋ยวดูจะดูก่อน
เขาเสร็จหมดแล้วต้นไม้เขาก็ปลูกหมดแล้ว
หลังตกลงไอ้ตัวโดมหลังคาเนี่ยตรงสีอะไรเนี่ยใช่ไหม
เปลี่ยนสีเขาเปลี่ยนเป็นสีเขียวให้เหมือนพระที่นั่งอนันต์ไง
ผมยังว่าสมัยก่อนมันดูฟ้าฟ้าจะออกฟ้าฟ้าหน่อยขับรถผ่านมาหลายปีเหมือนกัน
คือมันเป็นบ้านที่ไม่เหมือนใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องเห็น
ผมเนี่ย อ่า อ่า
ทีนี้หลังคาฟ้ามันไม่เหมือนพระที่นั่งอนันต์ไง
เออ
ก็ต้องหลังคาเขียวสิแค่นั้นแหละ
ครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะไม่มีบ้านข้างๆแต่ตอนนี้มันมีอยู่แต่เวลาจะทำ
มี
present มาก็ต้องใช้ Photoshop ช่วยนิดหน่อย
Photoshop ปิดมันดูอุจจาตาไม่สมฐานะเรือนไพร่มาอยู่ใกล้กับฉัน
นะ นะ พี่คิวเปิดไม่ทันเลยเหรอพี่คิวเปิด
นะครับ
Facebook ของอาจารย์ปูจิตรกรบุษบา
<laughs> พี่คิวงงว่ามันคุยอะไรกันนะครับ
เออ นะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันก่อนนะครับตามประสาของเรานะฮะ นะครับแล้วตอนนี้ก็
เปิดการมองเห็นให้หน่อยนะครับ
6.11 แสนนะฮะตามที่ใน YouTube นะครับ 6.11 แล้วนะ นะครับ เปิดได้ยังดู
คิดเป็นกี่เค
611K ไง เห็นไหม
เรียกให้สับวัยรุ่นหน่อย
เห็นไหม
6.11 แสน
เอามาไหนดูทันป่ะ อ๋อโทษทีนะครับพอดีคนของเราหาย
อ่ะหลักคิ
ตัวไปนิดหน่อย
ดเรื่องบ้านสยามธรรมัญโยของภรรยาหมอชลน่านเนี่ย ผมจะไล่ประเด็นให้ฟังอย่างนี้ง่ายๆนะครับหนึ่งไม่ใช่บ้านหมอชลน่าน
ครับ ไม่ใช่บ้านหมอชลน่านเพราะว่า
ไม่ใช่บ้านหมอเพราะหมอชลน่านไม่ได้ซื้อไม่มีตังค์ เมีย
ก็ถ้าบ้านภรรยาก็ต้องก็ถือเป็นบ้านของตัวของคุณหมอด้วยสิ
เอาแต่เวลาเขาคุยเขาจะบอกเลยว่าหมอชลน่านไม่ได้ซื้อ
โอเค
เพราะคนจะไปสงสัยว่าหมอชลน่านเอาตังมาจากไหน
โอเค
ซึ่งศรีภรรยาก็เลยบอกว่าตังดิฉันค่ะเป็นทรัพย์มรดกจากคุณพ่อค่ะ
รอแป๊บนึงให้200ก่อนนี่ นะครับจดเบอร์ไว้
<laughs> เล่าได้แล้วนะครับ
611 200
611200
611K นะครับในขณะนี้แล้วก็มีเศษอยู่200เดี๋ยวค่อยๆสะสมกันมา
ครับ
หวังว่าจะเป็น612นะฮะ
หนึ่ง
เป็นบ้านของภรรยาของคุณหมอชลน่านซึ่งเป็นหมอเหมือนกัน
ใช้ เป็นหมอเหมือนกันชื่อคุณหมอก้อยนะ
ครับ หมอก้อยครับ
นวลสกุลบำรุงพงศ์
ครับ
นะครับตระกูลบำรุงพงศ์มีสตังค์ครับไม่ได้ไปทุจริตยักยอกใครมาจากไหน
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเที่ยวใส่ความว่าหมอชลน่านยาบ้า5 เม็ดเลยมีตังค์มาซื้อบ้าน
อ่า
หยุดประเด็นนั้นซะ เป็นทรัพย์ที่เขาซื้อโดยตังของภรรยา
ครับ
ซึ่งคุณพ่อของภรรยาเป็นผู้มีสตางค์
ครับ
แล้วก็เป็นทรัพย์มรดกตกมาถึงลูกสาวแต่ไม่ใช่ว่าบ้านหลังนี้เป็นมรดกนะ
อ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่ ได้เงินจากมรดกเนี่ยซึ่งถ้าดูบัญชีทรัพย์สินของคุณหมอนะนวลสกุลเนี่ย แกก็มีตั้ง550 ล้าน
ซึ่งมากกว่าสามีแน่นอน
มากกว่านะครับ
นักการเมืองไทยมักจะเป็นอย่างนั้น
ฮะ
<laughs> ครับ
เมียจะรวยกว่าเสมอนะครับว่าแล้วก็ต้องไปค้น
ครับ
ทรัพย์สินบนยอด
โอ้ย มีทองทั้งหนวดกุ้งนอนสะดุ้งอยู่เรือนไหว
เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้เขาซื้อมา
ครับ
อย่างสุจริต
ใช่
ด้วยเงินภรรยาเงินคุณหมอก้อย
ครับ
แล้วก็เขาก็เลยรับสามีเข้าไปอยู่ด้วยเขาใช้คำนี้ตอนเป็นข่าว
โอ้โหอย่างกับเข้าบ้านใส่ทองเลยนะคุณหมอ
บ้านใส่ทองนะฮะเพราะฉะนั้นวันทำบุญบ้านน่ะเขาก็เลยแต่งกายในชุดสมัยรัชกาลที่5ที่6กัน
อ่าครับ
เห็นไหมฮะนะชุดสวยทั้งคู่เลยเข้ากัน
ก็ดูก็เข้ากันดีนะเข้ากัน
คือเวลาเราทำบุญบ้านเราก็อยากให้บรรยากาศมันดูดีเป็นบวกมีความสุขเป็นมงคลนะเนาะเขาก็แต่งกายให้เข้ากับบ้านของเขานี่ก่อนจะรับแขกเขาถ่ายมันพรีเวดดิ้งก่อน
ครับ ครับ ครับ
ไอภาพที่เผยแพร่เนี่ยมันเป็นภาพพรีเวดดิ้งเหมือนกับส่งตัวเข้าเรือนหอบ้านหลังนี้เห็นไหมว่าหลังคามันเปลี่ยนเป็นสีเขียว
อ่านะดูขลังเชียว
นะ ซึ่งวัตถุประสงค์เขาคืออะไรไม่รู้แต่ว่าคนดูอย่างป้าข้างบ้านอย่างเราเนี่ยเปลี่ยนหลังคาฟ้าเป็นหลังคาเขียวให้มันใกล้เคียงพระที่นั่งอนันตสมาคมให้มากยิ่งขึ้นใช่ไหม
อืมครับ
แล้วก็ไปเจอลิงก์นะที่เขาประกาศขายเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้มันหลายตังค์ทุกคนก็อยากเป็นนายหน้าเพราะส่วนแบ่งมันเยอะ
ครับ
หนึ่งในนายหน้าที่ประกาศขายประกาศว่าหลังคาโดมเหมือนพระที่นั่งอนันต์ ใช้คำนี้เลยในการขาย
อ่า ก็ใช่ก็ถูกไง
ก็ถูก
ก็สไตล์เดียวกัน
นะครับแล้วพอคุณหมอนวลสกุลมาอยู่เรียกว่าบ้านสยามตะมันโย แล้วจะให้ป้าข้างบ้านอย่างดิฉันคิดอะไรล่ะคะ ก็คิดว่าคุณต้องการโยงความคิดคนให้เป็นพระที่นั่งอนันตสมาคมให้ได้หรือไม่ เราก็ตั้งคำถามกันดีๆ
ครับ
แล้วก็จะบอกว่า ตามศักดิ์ของอาคารนะ ประเทศนี้นอกจากพระที่นั่งอนันตสมาคมและพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเนี่ยนะ ไม่มีที่อยู่ใดหลังคาเป็นโดมเลย
อ๋อครับ
คนอยู่ไม่ได้ ลองอยู่สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะรู้ ในหลวงรัชกาลที่5มาสร้างพระราชวังดุสิตเนี่ยนะ พระที่นั่งอัมพรสถานคือที่ประทับ
ครับ
เป็นเรือนธรรมดาหลังคาจั่ว
อืม
หลังคาโดมเนี่ยเทียบเท่ากับมหาปราสาทในสถาปัตยกรรมไทย
ครับ
แต่เวลานั้นสยามต้องการเป็นสยามสมัยใหม่
ครับ
เป็นสยามศิวิไล
อ่า
เพราะว่ามาตรฐานโลกมันไม่ได้เอาแฟชั่นจีนเป็นหลักแล้ว มันเอาแฟชั่นยุโรปเป็นหลัก
ครับ
เพราะฉะนั้นโดมเนี่ยมันคือมาทดแทนยอดปราสาท
อืม
ในหลวงประทับไหมในหลวงไม่ประทับใช้ที่นี่เป็นท้องพระโรง
อ่าครับ
ในการออกประชุมอย่างเป็นทางการ
ครับ
แขกต่างประเทศเช่นเดียวกับพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ถ้ารื้อชฎาออกเนี่ยนะเป็นโดมนะฮะ อิตาคลูนิตเนี่ยฝรั่งเนี่ยออกแบบเป็นหลังคาโดม และศพแกก็ฝังอยู่ที่นู่น บางขแหลม
ครับ
แกตายในประเทศไทยนะอิตาคลูนิตเนี่ยแต่ว่าเจ้าสมเด็จเจ้าพระยาแห่งตระกูลบุญนาคบอกว่าพระราชวังอ่ะยังไงก็ต้องเป็นยอดปราสาท ก็เลยทำชฎาไปครอบไอ้ยอดโดม3ยอด พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทจึงเป็นยอดชฎาปราสาทไทยแบบที่เห็นถามว่าใช้เป็นที่ประทับหรือเปล่าไม่ใช่ ใช้เป็นที่ออกว่าราชการ ส่วนอาคารหลังอื่นๆบ้านพิษณุโลกก็ดีบ้านนรสิงห์ก็ดีเนี่ยมีโดมไหมมี แต่เป็นส่วนที่ไม่ใช่ส่วนที่อยู่อาศัยไม่ใช่หลังคา เป็นแท่งประดับเท่านั้น มันจะไม่มีมนุษย์คนไหนนั่งยืนเดินนอนอยู่ใต้หลังคาโดม ซึ่งผมคิดว่า คุณหมอก้อยพอจะเข้าใจเรื่องนี้นะ คุณหมอก้อยจึงอธิบายว่าบ้านชื่อสยามทามันโยเนี่ย เพราะว่าอยากให้คนรำลึกว่าเรามีสถาปนิกคนสำคัญชื่อตามันโยเดี๋ยวคนจะลืมไป เอาประเด็นนี้ก่อน เวลาที่เราจะรำลึกถึงพราด้าเนี่ย
อ่า
เราจะไม่ใส่พราด้าปลอมเพื่อรำลึกถึงพราด้า ถ้าเราจะรำลึกถึงตามันโยเราอย่าใช้ตามันโยปลอม ไปซื้อบ้านพระยาสุริยานุวัตรก็ได้นั่นน่ะตามันโยออกแบบปัจจุบันเป็นที่ทำการสภาพัฒน์ ไปซื้อได้
แล้วจะไปซื้อยังไงล่ะ
เอาขอซื้อก็สิ ไปซื้อห้องสมุดเนลสันเฮก็ได้ ไปซื้อสถานีตำรวจนครบาลพระราชวังก็ได้ตรงปากคลองตลาดนะนั่นก็มาริโอตามันโย เนาะ
ถ้าชอบ
ถ้าชอบ
มากๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าอยากแบบให้เกียรติทามันโยมากๆแต่ท่านก็เลี่ยงหมอก้อยก็เลี่ยงว่า
อ๋อ
เราเขียนเป็นคำพ้องเสียง
ครับ
ไม่ได้สะกดเหมือนตามันโย
ครับ
จึงเป็นทามัน
ทาอ่า
ทามัน
ครับ
ซึ่งเป็นคำสิริมงคล อีเราก็จบอักษรศาสตร์กูหาเลยว่าทามันแปลว่าอะไร
อ่า ทามันแปลว่า
อาณาจักรของเทวดา
โอ้ก็เป็นความหมายที่ดีนะดูใหญ่ดีดู
ก็ยอดโดมไงอยู่ใต้ปราสาทนะถ้าไม่ใช่องค์อวตารก็ต้องเทวดาอยู่ หมอก้อย คนจะอยู่ในอาณาจักรเทวดาหลังความตายนะคะ ฉันบอกเลย สิ่งที่หมอก้อยทำกับบ้านหลังนี้ น่าเป็นห่วง บ้านคืออาณาจักรเทวดา มนุษย์จะคืนสู่อาณาจักรเทวดาเมื่อเขาสิ้นลมหายใจแล้ว หมอก้อยเข้าใจเปล่า หมอก้อยต้องละเอียดกับเรื่องพวกนี้ นอนในบ้านหลังคาโดม ดูนะ1 ปีข้างหน้าชีวิตจะเป็นอย่างไร สืบประวัติบ้านหลังนี้ด้วยนะ เขาเคยตั้งอะไรในบ้านหลังนี้
ครับ
ทำไมเจ้าของอยู่ไม่ได้ นะ
เขาเคยมีคนมีติดป้ายด้วยว่า หาคนมาเป็นแบบเหมือนกับคนเฝ้าบ้าน
ครับ
ไม่ใช่เป็นพ่อบ้านนะ หาคนมาเฝ้าบ้านเฉยๆแล้วจ้างราคาแพงด้วยนะ
เพราะบ้านไม่มีคนอยู่ไง มีแต่คนที่อยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าของเทวดานอนอยู่
อืม
นอนนิ่งเลย
อันนี้เขาเล่าเฉยๆนะเขาเล่า
นอนนิ่งเลยนะฮะ
คนแถวนั้นเล่าให้ฟัง <laughs> ครับ
สืบประวัติดีๆนะและก่อนจะมาเป็นบ้านขายต่อถึงหมอก้อยเนี่ยเคยเป็นบ้านที่ รับ ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งมาก่อน
อ๋อ
หรือรับจัดงานแต่งงาน
อ่าครับ ครับ
เป็นฉากแต่งงาน
อ่า
มันทำมันหลายหน้าที่ละ
ครับ
นะฮะ ก็ยินดีด้วยมีบ้านสวย เวลาบ้านสวยให้เรา present ว่าบ้านเราสวย
ครับ
อย่าไป present ว่าบ้านเราเก่า เพราะบ้านเราไม่เก่า
โฉนดเราเก่านะ
โฉนดเราเก่า การเอาโฉนดเก่ามาบวกกับทามันโย
อืม
ต้องการอะไร
อ่า
มันมี ร่องรอย
ครับ
การสื่อสารที่โน้มน้าวนำความคิดคน
ครับ
นะ เมื่อคืนก็เลยโพสต์บ้านยุตันยุวัฒนะ
อืมครับ
บ้านเก่ามันจะมีตัวตน
ฮะ
มันมีประวัติ ว่าเป็นบ้านของใครตระกูลไหนใครสร้าง นี่คือคำว่าบ้านเก่า
ตันยุวัฒนะ
บ้านเก่าไม่ได้แปลว่าบ้านมือสอง
ตันยุวัฒนะนี่ก็มีท่านรัฐมนตรีท่านหนึ่งก็นามสกุล
เป็นหลานปู่เจ้าของบ้านหลังนี้
ใช่ไหมโอ้ใช่ไหม
เจ้าของบ้านหลังนี้เป็นชาวจีนอพยพมาแล้วได้รับราชการอยู่ในกรมไปรษณีย์โทรเลข
อ่า
จึงชื่อจีนานุรักษ์จีนานุก จีนา จีสาราจีนากร
ครับ
สาราคือหนังสือ
อ๋อสารณียากรอ่าสารณี
ไปรษณีย์โทรเลขไง ไปรษณีย์โทรเลขไงสาราแล้วเป็นคนจีน
อ่า
และทำเรื่องอากรสแตม
อ๋อ <laughs> น่ารักจัง
เป็นจีนที่ทำเกี่ยวกับอากรหนังสือ
คำ ครับ สารานจีน
สาราจีนากร
จีนากรเออน่ารัก <laughs> ครับ
และท่านมีเมีย6 คน
ฮะ
นะ
ฮะไม่ใช่ลูกนะเมียนะ
มีเมีย6 คนเมียทั้ง6สาขาก็แตกแขนงนะสาขาหนึ่งก็แตกแขนงมาเป็นคุณพ่อของท่านรัฐมนตรีสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ
อืมฮะ อ่าอ่าใช่ครับ
ท่านรัฐมนตรีสุวพันธ์เนี่ยไม่เคย อยู่บ้านหลังนี้ยังเด็กเกินไปแต่คุณพ่อนะเคยอยู่
อืม
คุณพ่อก็ไม่ค่อยเล่าเรื่องคุณปู่
ครับ
จนกระทั่งรู้ว่า สัตวรรษสยามที่ดำเนินสะดวกราชบุรี ได้รื้อบ้านเก่าข้างวัดกัลยาหลังหนึ่งไปปลูก
เปิดภาพจากเฟซบุ๊กอาจารย์ปูอะ
แล้วก็นำเสนอสู่โลกภายนอกว่า เป็นบ้านตันยุวัฒนะ
ครับ
รัฐมนตรีสุวพันธ์เนี่ยขับรถไปดูเลยฮะ
อ่า
ท่านบอกทั้งชีวิตท่านไม่เคยไปบ้านหลังนี้มาก่อน
ครับ
และท่านดีใจมากที่สยามสัตวรรษซื้อบ้านหลังนี้มาแล้วเอามาปลูกใหม่ ที่ราชบุรี
ครับ
ตอนเด็กท่านก็อยู่ราชบุรี มันเลยมีความผูกพันอะไรบางอย่างแม้วันนี้มันไม่ใช่บ้านของตระกูลตันยุวัฒนะแล้ว แต่ตัวบ้านหลังนั้นมันถูกรื้อมาและปลูกใหม่เหมือนเดิมครบถ้วน แล้วเขายังให้เกียรติเรียกบ้านหลังนี้ว่าบ้านตันยุวัฒนะ
โอ้ยังขนาดหน้าเหมือนเดิม
ใช่ เนี่ยคำว่าบ้านเก่ามันต้องอย่างนี้ครับคุณหมอ
ครับ ครับ อืมครับ
นะฮะ บ้านเก่าอย่าไปแต่งประวัติให้มัน
ครับ
มนุษย์น่ะมีประวัติทุกคน แต่ทันทีที่เราแต่งประวัติตัวเองมันจะปลอมทันที บ้านก็เช่นเดียวกัน บ้านไม่อาจเก่าด้วยโฉนดครับ
ครับ
บ้านต้องเก่าด้วยตัวบ้าน เจ้าของบ้านคนที่อยู่ในบ้านหรือสถาปนิกผู้ออกแบบบ้าน
ครับบ้านตันยุวัฒนะหลังนี้เนี่ยอยู่ที่ราชบุรีในขณะนี้
ตอนนี้อยู่ที่ราชดำเนินสะดวก
แล้ว เปิดให้เข้าไหมครับ
เปิดให้ชมนะอยู่ห่างตลาดน้ำดำเนินสะดวก10
เป็นไง
นาที
โอ้ครับ
เปิดให้ชมเป็นรอบๆนะรอบละ2
อืม
ชั่วโมง
ครับ
นะเช้ามี2 รอบบ่ายมี2หรือ3 รอบนี่แหละ
โอ้สวยจังครับเนี่ยดูหน้าต่างเต็มเลย
นะครับ นะ เนี่ยคือตัวบ้านเดิมตัวไม้เดิมเลยครับเพราะเรือนโบราณมันถอดเป็นชิ้นๆประกอบได้เป็นบ้านน็อกดาวน์
อ่า อืม ครับ
นะฮะ
อืม
นี่คือเจ้าของบ้าน
ครับ
คุณหลวงสาราจีนากร
ครับ
หล่อนะ เนี่ยแต่งตัวเป็นขุนนางรัชกาลที่5เลย เสื้อราช pattern เนี่ยราชา pattern
อ่าราชาแพทเทิร์นราชปะแตนนั่นเองอ่าอ่า
นะ นะฮะ อันนี้ของแท้ฮะ
อืม
มีประวัติมีที่มามีเจ้าของมีความทรงจำจึงไม่ต้องแต่งเรื่องใส่บ้าน บ้านก็เล่าเรื่องตัวเองได้ ภาพถ่ายเก่านะคุณบุญยอด
อ่า
ไอ้กระไดเนี่ย กับไอ้ปูนพวกนี้เหมือนอย่างนี้เลย เลยไม่รู้ว่าเขาตัดและเอามาประกอบหรือเขามาก่อเฉพาะส่วนที่เป็นปูนใหม่ให้เหมือนเดิม
ดูเหมือนใหม่เลยอ่ะมันอืม
ตอนอยู่ที่ข้างวัดกัลยากระไดขึ้นแล้วก็ซุ้มประตูเข้าบ้านเป็นอย่างนี้เลย
ไม่แต่แล้วสีอย่างนี้เลยเหรอสีขาวอย่างนี้เลยเหรอโอ้
เป็นประตูจีนใช่ครับเป็นปูนขาว
ปูนขาวเลยเหรอโอ้
นะเพราะโบราณเนี่ยจะเอาปูนขาวฉาบมันจะได้ไม่ต้องทาสี
อ่าอ่า
นะครับ
สะอาดจังเลยอ่า
ใช่ปูนขาวก็จะเป็นเปลือกหอยแครงเผา ตำแล้วก็หมักไว้ปีหนึ่งหมักให้จืด
อ๋อ
แล้วจึงเอามาเป็นปูนฉาบแล้วมันขาวเดี๋ยวไม่ต้องทาสีเลย
อ่า
นะบ้านปัจจุบันต้องทาสีเนาะเพราะปูนซีเมนต์มันจะมอ
ใช่ครับ ครับ
สีมันจะตุ่นๆนะครับ เนี่ยเขาก็รื้อมาประกอบอันนี้คือบ้านเก่าฮะ
อืม
นะ เพราะฉะนั้นบ้านไม่ควรชื่อสยามธรรมัญโย บ้าน ถ้าให้ผมตั้งต้องชื่อว่าบ้านนวลน่าน ก็เงินเมียเมียก็ต้องขึ้นก่อนเนาะ
<laughs>
นวลสกุลก็ขึ้นก่อนชลน่านก็ตามมาทีหลังและความตั้งใจที่จะทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะ
อ่าครับ
ถ้าเป็นผมนะผมจะระดมทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเมืองน่านมาแสดงที่นี่
อืม
ให้คนกรุงเทพให้คนนครปฐมให้คนนนทบุรีปทุมธานีสุพรรณบุรีนะ สมุดทั้งหลายเนี่ยมาดู ไม่ต้องไปถึงเมืองน่าน เครื่องเงินเมืองน่านผ้าทอเมืองน่านข้าวของเครื่องใช้เมืองน่านพระพุทธรูปศิลปะน่านผมจะเอามาไว้ที่บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้จึงจะชื่อนวลน่าน ไม่ชื่อสยามทามันโย ให้คนมันมารังควานเรา
ครับ
เนี่ยตอนท่านรัฐมนตรีสุวพันธ์
อันนี้ยัง ตันยุวัฒนะอยู่นะฮะ
ฮะ
ไม่ใช่ธรรมันโยนะฮะ
ท่านขวาเนี่ยคนที่ซื้อบ้านไป
อืม
นะครับ ท่านซ้ายคือท่านรัฐมนตรีสุวพันธ์ตันยุวัฒนะไปดูบ้านปู่
ครับ
ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
ครับ
นี่คือสาขาหนึ่งของคุณปู่
อืมครับ
ที่เป็นสายคุณย่านะครับ ก็จะมีย่าเล็กย่าใหญ่ของเขาอ่ะดูกันแค่นี้เพลินๆไป
อ่า
ระหว่างเรียกแขกนะฮะ
ครับ
โอ้มากันเยอะเลย
อืม
คุณซินบอกว่าให้ชื่อบ้านนวลชลนันโน
<laughs> เออดีดีมีกลิ่นอายเล็กน้อย
ดูอิตาเลียนขึ้นมาทันทีเลย <laughs> บ้านนวลชลนันโนนะครับ บ้านก๊อบวัง อันนี้คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
อ่า
บ้านสวยครับ บ้านสวยบ้านอลังการ
พอละไปเราไปดูเรื่องอื่นๆกันต่อ
เพราะ มาดูบ้านเมืองกันดีกว่านะฮะ
ครับ